รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:30 นนะครับ ลงเหยื่อเพิ่งเสร็จครับเหยื่อแรก ผมเพิ่งยังลงไม่ทันลงเหยื่อเลยครับลงได้ปลาหมานมาแล้วปลานิลไซส์งามๆ ฝาก ช่องตกปลาด้วยนะครับจิ๊กโก๋ fishing ฝากพี่น้องลุงป้าน้าอาลูกเด็กเล็กแดง กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศหน้าหมายก่อนนะครับ อ่างเก็บน้ำ นากระจงครับ บ้านห้วยเดืออำเภอเมืองจังหวัด maehongson ครับ บรรยากาศหน้าอ่างจะประมาณนี้ครับผม ฝนก็จะปล่อยๆออกมาหน่อยนึงครับ คุณลุงมาถึงพร้อมกันนะครับ ลงเหยื่อแรกคุณลุงก็หมานไปเลยครับ ปลานิลไซส์งามๆรับชมรอลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าผม จะหมานหรือว่าผมจะป่ามผมจะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวนะครับ รอลุ้นไปพร้อมกันครับผม
มา ปลาจริงอ่ะปลาจริงอ่ะ
ครับมา ปลานิลไซส์งามๆมาแล้วครับผมปลาหมานกระจังครับหมาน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 
Okay.
รอลุ้นกันต่อไปครับว่าจะได้ตัวใหญ่ไหมครับผม เวลา 10:30ครับลงเหยื่อชุดที่2ครับมารอลุ้นกันต่อไปครับว่าผม จะได้ตัวอีกหรือไม่ครับผม มารอลุ้นกันต่อไปครับผมดูคุณลุง ตก เบ็ดไม้ไผ่ครับผม ตัวเล็กๆครับ หลังจากลงเหยื่อที่2ไปได้ประมาณสัก15 นาทีครับผมมีไซส์สวยๆครับใหญ่กว่าเมื่อกี้ครับหมาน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  รอลุ้นกันต่อไปครับว่าผมจะได้ตัวอีกหรือไม่ครับ คุณลุงครับ ได้ครับได้ตัวแล้วครับ ปลานิลไซส์งามครับปลานิลครับสวยๆเลยครับ ลงเหยื่อชุดที่3ครับวันนี้เงียบมากเลยครับแล้วนะ มารอ ลุ้นและเป็นกำลังใจให้ผมครับอย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับมารอลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวเองไหมครับเงียบเลยครับวันนี้ พาเจมาเที่ยวหาครับ ตอนเที่ยงพักเที่ยงครับ ลุ้นติดต่อครับว่าปลาจะกินไหมครับ หลังจากที่รอมานานครับผม <laughs> บาน มาแล้วครับ มาอีกตัวแล้วครับปลานิลไซส์งามๆครับผม มา สองตัวติดๆเลยครับนะครับ นิลไซส์งามๆครับผม หมาน เต็มปากครับเต็มปากครับผม ตบมือครับเต็มงามครับผม หลังจากรอมานานครับ สองตัวติดครับนะ มารอรับชมแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปครับผม หลังจากรอมาครึ่งวันครับสามตัวติดครับไซส์งามครับ มารอลุ้นกันต่อครับรอรับชมว่าผมจะได้ตัวอีกหรือไม่ครับ เราชมต่อไปครับผม
ได้
ตอนนี้เวลา บ่าย 2:20แล้วครับ ลงเหยื่ออีกรอบหนึ่งเงียบทั้งวันเลยครับผม รอลุ้นไปด้วยกันครับ ว่าจะมาหรือจะปามครับผม ปลานิลไซส์งามๆครับก่อนกลับครับ สำหรับวันนี้ก็จะกลับแล้วครับพี่ น้องลุงป้าน้าอาลูกเด็กเล็กแดง
ผักอย่างเยอะ
อาหารหมดครับ
ที่จะมีโชว์อันนั้น
ก่อนจากกันไปวันนี้ ขอฝากช่อง
ตัว
จิโก fishing ฝากลุงพี่ป้าน้าอาลูกเด็กเล็กแดงกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปครับผม ก่อนจากกันไปวันนี้เดี๋ยวรอดูผลงานว่าผมได้ปลากี่ตัวนะครับ สำหรับผลงาน ตกปลาอ่างเก็บน้ำหมายธรรมชาติครับอ่างเก็บน้ำนากระจง อำเภอเมือง จังหวัด maehongson ครับบ้านห้วยเดือนครับ วันนี้ผมก็ไม่ปามครับเดี๋ยว ชมผลงานกันครับ ว่าผมได้เท่าไหร่ สำหรับผลงานวันนี้ครับไม่ปามนะครับ ได้ปลาเนี่ยอยู่ครับไซส์สวยๆครับผม สำหรับผลงานวันนี้ครับ